กว่าบางกอกจะสมาร์ท ไม่ว่าปัญหาขยะที่เกิดขึ้นมาในกรุงเทพมหานครจะมากมายขนาดไหน เพียงแค่พวกเราหันมาให้คุณค่ากับสิ่งที่เราเคยเรียกมันว่าของเหลือใช้ และใส่ใจกับการคัดแยกขยะก่อนทิ้ง ปัญหาเหล่านั้นก็จะเบาบางลงไปได้ ด้วยวิธีการต่างๆ ที่เราได้ร่วมมือกันทำ ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย และด้วยการบริหารจัดการอย่างใส่ใจสิ่งแวดล้อม เราจะสามารถสร้างมหานครแห่งนี้ให้สวยงามขึ้นได้ เพียงเราร่วมมือกันในวันนี้ เพื่อสิ่งดีๆ ที่จะเกิดขึ้นตลอดไป รักกรุงเทพ ร่วมสร้างกรุงเทพให้เป็นมหานครสีเขียว กับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร